มาโคตรเสีย
ไม่เป็นลูฟี่ลูฟี่จริง
เอาไหมอะพี่
เอาพี่แต่งตัวเป็นลูฟี่ไง
ใช่เหรอพี่ว่าพี่แต่งตัวเป็นลูฟี่ที่ไหน
เฮ้ย กูดีๆมีดีๆฮะ
ที่ไหนอะพี่แต่งตัวเป็น
อย่าไปดูเลยอย่าไปดูเลยไม่มีอะไรหรอกมันเป็นงาน
เดี๋ยว search แป๊บนึงพี่เดี๋ยวไป search แป๊บนึงพี่
ไม่ใช่จะไปค้นทำไมเล่า
เดี๋ยวนึงพี่
เพจ I have CPU เลย
ใช่เหรอ
ด้วยเออ
I have Luffy
เป่ากูหลุดจัด
รถสแป๊บนึงนะครับ
พี่เป่ากูหลุดจัด
ไปดูพี่เขือหาเรื่องก่อนพี่เขือไปใส่คนละ
ไหนวะ
BM ไปไหนวะ ไอ้บัส
ไหนวะ
ไปดูด้วย เอากูถามหา BM
เออหลุยหลุยหลุย
โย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 
เขาคิดอะไรอยู่วะไอ้เหี้ย
พี่ปอเป็นลูฟี่จริงด้วย
ลูฟี่
ผมไปดูมาเนี่ย
ไอ้ควยไอ้กรวด ไอ้ดาวเทาไอ้ควยไอ้กวด ไอ้กวด
แบบทรงแกไม่น่ามาทำอะไรแบบเนี้ยกูว่า
ใครไปเป็นตำรวจดาวเทา
ลูเปา
ชีวิตมึง
ลูเปา
กบฏมึงอยากไปเป็นตำรวจเดี๋ยวมึงอาจได้สลดไอ้ควย
ลูเปา ไอ้เหี้ยมีปล่อยท่านี่ด้วยนี่กูจำท่านี้ได้ท่าไหนวะบัตรยางยืดท่าไหนวะ
น้องขับดีไม่ขับดี
แป๊บนึง
จัดได้หรอ
ดีว่ามาทำงี้ก่อนวะบัตรยางยืดเลยใช่ป่ะมาทำงี้ก่อนป่ะ
ไม่เคยยังแต่
มาทำงี้ก่อนป่ะไอ้เหี้ย
ขอแม่ไอ้
ดูคอมเมนต์ดิดูคอมเมนต์ดิโอ้โห
รถพี่บิลลี่ บนรถหน่อยพี่ไปผมป่ะ
ไหนอ่ะ
หาอะไรทำพี่
เป่าฟี่ บ่าวเพชร
พี่ไปเด็ดไปเด็ดหาอะไรท
กูปวดหัวเลย กูว่า
ใครนะ
เขาน่าจะไม่ได้คิดเองหรอกเนี่ยกูว่าทีมงานเขาน่าจะจัดให้อ่ะ ครบเซตเลยเฮียหมวกกางเกงรองเท้า เสื้อ
เดี๋ยวกูไปหาเฮ้ยเอางี้ใครรถว่างมั้งครับพาผมไปที่
กูดูท่านี้ดิ
โหลเวลาแก๊งยกจะได้
กูไม่ได้คิดเองอันเนี้ยมีคนเขาจัดมาให้
อ๋อทีมคอนเทนต์
ไม่มีคนสั่งมันมีคนเด็กมันสั่งมาแล้ว900กว่าบาทไงใน Shopee อ่ะไม่ใส่ก็เสียดายตังค์ไง
โอเคพี่
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
คุ้มพี่คุ้มพี่นี่คุ้ม
ใส่ยันไลฟ์สดอ่ะ
คุ้มจัด
แล้วเขามองกูไม่เหมือนเดิมอ่ะ
รูเปาเขา
ไอ้กองกำลังข่าวปลดเล่นกูยับแล้วน่ะ
ใช่เหรอพี่
ไม่มันไปเม้นมันไปคอมเมนต์เฉยๆมันยังไม่แชร์
อ๋อ
ถ้ามันแคปในรู้มือเลย
ถ้ามันเอาพี่ไปแชร์ในเพจไปเนี่ยรู้มือเลยอะ
โอ้ถ้ากองบัญชาการข่าวปลดมันบอกว่าพี่เปาอะไรนะใช้ทีมงานเดียวกับพี่บี้เดอะสกาเหรอจับแม่งจับมาละ
เอาแล้วมีจับมาแล้วกูรู้สึกแปลกๆแล้ว
ถ้าจับเนี่ยขนลุกละ
มันก็ตีด้วยเนี่ยมันก็ตีน
มันจับพอมันจับเสร็จแล้วขนลุกเอ้ยกูไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันเอากูพอละ
ไม่หรอกพี่ ไม่ยุ่งอะไรพวกพี่หรอก เขาได้
ไม่แน่
หมายถึงว่าแบบพี่ไม่ทำอะไรผิดไงเขายุ่งกับพวกที่แบบเบียวๆอะไรเงี้ย
มันบอกว่าใช้ที่กูบอกว่า
อย่างเช่นโอชาอะไรเงี้ยน่าจะยุ่งอยู่
ไม่นะ
เบียวเบียวอะไรเงี้ย
มันยังเล่น FiveM อยู่เลย
อ๋อ
มันยังเล่นข่าว FiveM อยู่เลยไม่ประมาทหรอกครับ
โอเคครับพี่
เป็นใส่กูยับอ่ะ
มันน่าจะแบบมาจับแล้วพี่มันมาจับแล้วต่อไป
ไม่มันคำว่าจับเนี่ยมาละคือเขาเรียกสัญญาณไม่ดี
เขาเรียกว่าส่งสัญญาณเตือนใช่ไหมพี่ alert ขั้นแรก
ส่งสัญญาณ แบบมาจับนี่คือเน็ตเริ่มมีปัญหา
เน็ตเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาผ่านสายแรกแล้ว
มันจับแล้วพี่จับเนี่ยเอาละเอพี่ที่พี่แบบมีพอพาอันรอเรือสระอีไม่เอกเนี่ยพี่เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
แบบก็
save ไปก่อน
เออใส่สุดด้วยตัวเนี้ยเพจเนี้ย
โอ้ยรออะไรอ่ะมันเล่นเป็นเดือนอ่ะ
เนี่ยการันตีไหมครับ
แล้วยิ่ง
ขยี้แบบขยี้แบบจนกว่าจะแบบ
เรายิ่งไปปกป้องอ่ะเรียบร้อย
ไปโดนคู่อ่ะพี่โดนคู่อ่ะ
เกมยาวอ่ะเกมยาวอ่ะ
แล้วแบบเขามีคนสายข้อมูลสายอะไรด้วยนะพี่
ดี
เจอกันพี่เจอกันพี่เจอกัน
เบอร์พี่1381นะจะเจอ training ก็ได้นะตลอด
1381
ไม่ร้านบนเพื่อนร้านบนเพื่อน
ไปเจอกัน
ไปด้วยนี่แจ็คมารถอะไรอ่ะ
มารถสี่รถสี่ เดี๋ยวปั่นไปเนี่ย ล่าเรายิ้มไปละ ไหนไปไหนหรอไหนไม่ได้ไปกับกูมันไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว อะไรของมึงเนี่ย อ้าว
ผมไม่มีรถพี่แล้วเราไปไงเราไม่มีรถ
BF ไง BF
BF ผมขโมยมานะ
อะไร BF เพิ่งเอามาจอดมันพังกันนะ
เทียบฟิล์มโอ้มึงตายอยู่
เอาแล้วเราต้องไปงานร้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่แก๊งอะไรครับพี่นี่อ๋อฮิโรชิเหรอครับ เดี๋ยวครับพี่ผมครับพี่ ผู้ชมครับ เหนื่อยว่ะพี่